สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 4 ยินดีต้อนรับสู่สถานีควบคุมไฟป่าชุมพรครับ หน้าที่ที่รับผิดชอบ ควบคุมไฟป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในจังหวัดชุมพร โดยมีการวางแผนการทำงานและปฏิบัติการทำงานดังนี้ เตรียมความพร้อมพนักงาน จัดชุดลาดตระเวน เพื่อเข้าลาดตระเวนในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า เข้าทำการสำรวจเชื้อเพลิงในพื้นที่เสี่ยง ทำแนวกันไฟ จัดการเชื้อเพลิง พร้อมทั้งเก็บข้อมูลแหล่งน้ำ พร้อมรับสถานการณ์ไฟป่าหากเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที เพราะป่าคือลมหายใจ เพราะเราเข้าใจในการทำงาน ว่าปลายทางของความสำเร็จนั้นกำลังพลเจ้าหน้าที่ทุกนายเป็นเพียงส่วนหนึ่ง กำลังที่สำคัญที่สุดคือกำลังมวลชน เมื่อเรามีความเข้าใจที่ตรงกัน งานป้องกันไฟป่า ก็คงจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ตามที่ได้วางแผนไว้ได้อย่างไม่ยาก งานป้องกันไฟป่า สร้างความรู้ความเข้าใจต่อมวลชน เพื่อให้งานป้องกันไฟป่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ให้ความรู้ความเข้าใจแก่เยาวชนในโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดชุมพร ออกประชาสัมพันธ์ตามชุมชน หมู่บ้าน เราต้องยอมรับว่าปัญหาไฟป่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบ ส่งผลความเสียหายต่างๆ อย่างมากมายมหาศาล พวกเราทุกคนต้องร่วมใจกัน ต้องตระหนักถึงอันตรายและผลกระทบจากไฟป่า จึงมีการจัดงานวันปลอดควันพิษจากไฟป่า ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี และทุกๆคนก็ต่างพร้อมใจมาร่วมงาน ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของผืนป่า งานจิตอาสา นำทีมโดยท่านหัวหน้าธนัชชัย วิชัยดิษฐ เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการ หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าชุมพร ร่วมกับชาวบ้านจิตอาสาทำความสะอาด ณ ศาลาแม่ยายหมอนสถานที่สำคัญของอำเภอพะโต๊ะ ซึ่งเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ อีกทั้งยังร่วมสร้างฝายชะลอน้ำ ปลูกหญ้าแฝกกันหน้าดินพังทลาย ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มลมหายใจให้กับคนในชุมชน งานนิทรรศการ ล่าสุดทางสถานีได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่น ร่วมจัดงานวันเด็ก ตั้งจุดแจกของขวัญ พร้อมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับไฟป่าเบื้องต้น มีการเล่นเกม ทดสอบความแม่นยำของถังฉีดน้ำ ในส่วนของงานสร้างสรรค์นะครับ เราได้มีส่วนร่วมในการเป็นทีมงานเบื้องหลังในการจัดประเพณีล่องแพประจำปีของอำเภอพะโต๊ะนะครับ เราได้ใช้ทักษะที่มีความรู้ตกแต่งสถานที่จนเป็นสถานที่ที่หลายคนได้มาถ่ายรูปได้ชื่นชม อย่างน้อยเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ บำรุงรักษาสถานีควบคุมไฟป่า ตัดแต่งภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่ทำการให้น่าอยู่น่ามองเสมอ มีการจัดทำห้องน้ำให้ผู้คนสัญจรผ่านไปมาได้สะดวกในการขอใช้